สวัสดีค่ะหัวหน้าแม่หัวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ไปวัดดีซ้อพุ่นน่ะ
จ้าซ้อสวัสดีจ้า
สอดแต่งตัวท่านแล้วอยู่
เอาแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
สู้ญี่ปุ่น
อันพ่อหัวหน้าเป็ดจังใดเนาะค่ะได้ยินข่าวอันนั้น
รู้สึกว่ามื้ออื่นนี่สิเปิดฤดูกาลของแมวล่าลุงลำเพิ่น
จ้า
เอออีหยังอีกห้าแดกดาก
ตามสบายนรกนะ
จ้า
เออ
แล้วก็อีหยังอีก
ไม่เป็นไร
เพชรบึงกุย
เป็ดบึงกุย
น่ะ
ตอนนี้บ้านแพงนี่ปะท้อ
ถือว่าห่อน
ซ้ำต้ม
เป็ดจังเป็ดจังใดพ่อหัวหน้า
ซ้ำต้มน้ำฮ้อนเดือดปุ๊บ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 
จ้า
ยังต้มไข่
ก็เลยว่านัดทีมงานศิลปินเฮานี่ล่ะเขามาซ้อมมาคุยกัน
อัน จ้า
มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตโอฬารเด้เพราะว่าทีม
ก็ แมนก็ย้อนเรื่องใหญ่โตนี่แหละผมเลย
เออ
ผมก็อยู่ในสสมาชิกแมวล่าเนี่ยผมมีน้องคน
เออ
จ้า
หนึงแกอยากมาสมัครอยู่ด้วย
โอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวมันคือหลายแหละ
มาใส่ละบัดเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวต้องให้ซ่อนซ้อเพิ่นพิจารณาเด้อ
ว่า วงแมวล่า
เดี๋ยวเอ้าสวัสดีครับซ้อสวัสดีครับ
วงแมวล่าเนี่ยว่า
จุพระจุพระ
วงแมวล่าว่าสิบ่เอาหลายเด้
บ่ดิบ่แม่นมันคือมันเต็มโควตาแล้ว
ว่า ว่าอืม
บอก
อืม
ว่าสิบ่เอาหลายเด้ผู้ใดล่ะพาผู้ใดมา
เอาน้องเพิ่นอยากมาอยู่นำแม่เพิ่นเลยอันให้ผมพามานำแนวซะ
โอ้ต้องมาฝากกับแม่นันซ้อกับบอสเพิ่นก่อน
แม่นอยากฝากบอสกับอันบอสเวอร์กับซ้อป่วงไหม
ไม่ มันคนคุณภาพเด้จังสิเอาคันสิมาอยู่คณะนี้
จ้า
เอาแม่นบ่
สิ สิมาล่ำเสียงแหลเสียงแรงคือจังหมอลำคณะเพชรบึงกุยนี่เอาบ่ได้
ถามถามว่ามัน
เอาบ่ได้บ่
อย่าไปพาดพิงใส่เขา
เอา
อย่าพาพิงใจเขา
มันจะเป็นเรื่องเป็นประเด็นดิ
มันเห็นมันเห็นบ่ได้พาดพิงแต่หัวหน้าก็ลำบ่ถือกองไหมเออ
อ๋อ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
จ้าอันเดี๋ยวพ่อหัวหน้าเชิญไปนั่งมุมพุ่
เอา
พ่อหัวหน้าใส่
นเด้อค่ะ พ่อหัวหน้ากับซ้อไปแมน
บอสเวอร์บอสเวอร์
บอด
วอดวอด
โอ้ บอสบอสค่ะไปนั่งกับ
บอดเด้นี่
เออโอ้ย
ซ้อฟังนู่นเด้อค่ะเด้อ
ต้องขยายความเด่นนะว่าเข้าใจคำว่า
เออ
อืม
บอสบอสหมายถึงผู้หญิงผู้ชายจริงๆ
แมน
เออ
ผู้หญิงผู้ชายเป็นบอสก็ได้
ใช่
เออ
ใช่ใช่
อันนี้
ก็ก็อยากให้เป็น
อันนี้บอสผูแม่
จ้ะให้ไปนั่งให้ไปนั่งร่วมกัน
บอสภูมิ
เพราะเพราะว่าสิเอิ้น
ไม่ว่าไง
อ่าให้ให้คนเอิ้นอ่าคนเลี้ยงช้างเอิ้นน้องเพิ่นเข้ามาหา
โอ้น้องเพิ่นกันเลยแบบว่าเห็นผู้รักผู้ใหญ่เต็มเลยเพิ่นก็เลยยังบ่ทันลงมาเ
จ้ะ
อันนั้นคนเลี้ยงช้าง
พิ่นให้ ครับ
นี่นี่บ่ธรรมดา
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้หยังคะ
คนเลี้ยงเป็ด กินหัวอาหารน้ำเป็ดพุ่นเด้นี่
เอามา โว้
เด้อ
ยังใครอยู่เลี้ยงเป็ดอ่ะ
เอาหวัดดีครับไทยกว้างพุ่น
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
พระเอกพระเอกในตำนาน
โอ้
พระเอกในตำนาน
พระเอกในตำนานปัดโท
เออ แหลมทองประเทศไทย
โอ้
เดี๋ยวนะบอก
เอ้ย
เฮ้ย
เป็นคนละคน
วันละคน
ไผ
นี่เป็นตาย่าน
ย่านเป็น
โอ้
กว่า
ตะไง
ตี้
อือ
ย่านเป็นตะไง
เขาหังว่าตายแต่ปีกายนี่
ข่าวลือ
บ้านนี้ก็เลยนี่ล่ะ
มันซาที่คนซาสิ
ผู้ใดกับผู้นั้นเด้
ค่ะ
คือทีมงานเฮายังครบเพียบเรียบร้อยอยู่คือเก่า
จ้า
แมน
ศิลปินในทีมงานเฮาเบิ่งเอามงกุฎมาให้เพิ่นเบิ่งดูนั่นมงกุฎสั่งเฮ็ดมาใหม่ๆนั่น
แอนครับ
สามหมื่นสี่พัน นั่นน่ะ
อันมงกุฎทีมแม่นบ่ค่ะฟ้อน
ใช่อ่ะ เอา
มงกุฎให้นางเอกใส่ผู้เดียวเลย
เสิร์ฟ โอ้ให้นางเอกใส่
ของแมวล่าเฮาสิมีมาตรฐานคือว่า
อืม
เออสั่งอันใด
ก็จะไป
อ่า
มงกุฎสามหมื่นสี่ก็ไปอยู่ในกองเกือบแล้วเนี่ย
เนี่ยงามบ่
ไปอยู่อย่างนั้น
เหมาะสมค่ะคุณค่าที่คุณคู่ควรค่ะ
เออ
กูครัวรสดี
บ่แม่นเพชรชิดตันเด้นี่
ค่ะคิดหยังคะ
เป็นยังครับคิดยัง
ชิดแล้วชิดอีก
คือว่าสั้น
เอา
โอ้ยเบิ้ง
สามร้อยห้าสิบ
คิดตันอยู่
ใส่
เนี่ยคิดตันสีน้ำเพิง
<laughs>
แค่ว่าดิแค่ว่าดิ
เหลียงวุยวุย
เอา
แค่ว่าดิ
เอาบ่เลี้ยงผู้ใดก่อนสีมาฝากตนฝากตัว
น้อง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 อยากมา
เอาน้องอันนั้นกับมาแล้วเด้น้องอิหยังเกาะร้านพ่อใหญ่อิหยังเกาะที่อยู่นั่น
น้องหยัง
แค่ดีบ่
แคนดี้
แคนดี้
เอาแคนดี้บ่
น้องแคนดี้น้องแคนดี้นั่น
โอ้อันนี้ อันนี้แห่งเด็กกว่าแคนดี้เด็ดกว่าพร้อม
เอา
มีความมันบ่
บ่
เด็ดทั้งเด็กทั้งเด็ด
ว่า
ห่วย
เอากับพ่อมีดีอยู่แล้วนะบอสบอสบอสเวอร์
กันแล้วแต่ซอเพิ่นแล้วต่อซอเพิ่นเพราะว่า
ถ้าเด็กก็แคนดี้เออแคนดี้มันก็คือยากอยู่กับแคนดี้
บอแมนแพนดี้แคนดี้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็สิไปหาตึกสะดุ้งมาเลี้ยงกันอยู่แม่นี่ไหม
อ๋อที่ที่โอ้ ที่มาที่ที่ที่มาสมัครแล้วมันคือแคนน้องแพนดี้มันวะ
อ๋อ
แคนดี้เออ
ใช่ใช่
แพนดี้น้อย
เออ
โอ้อันนี้สิเป็นรุ่นพี่ของแพนดี้อยู่
จ้า
คึดจังใดล่ะคึดคักไปจังสิมาอยู่นี่
เขาก็ขึ้นดีแล้วล่ะเขาเลยบอกว่าเออให้ไอ้สร้างผ้ามาเนี่ยอยากอยู่
บอกพ่อบอกแม่คักไป
โอ้บอกกันละ
ที่เออเอา
แมนแมนแมน
เพราะว่ามามามาอยู่วงนี้ต้องสติบ่ดีจังน้อยเด้จังอยู่ได้
หาบ่พ่อ
โอ้เลิศครับผมเลิศ
เนี่ย อันคนสติดีเฮาบ่รับดิ
อัน
แมนบอก
เพราะว่ามันไปรับยาคนละหม่องข้านพา
อืม
ตั้งแต่สืบสอดโลดนี่ปวง
ไปดู
ห่วง
เออ
เออ
เติมเลยเนาะ
สื่อสอบปวงโอ้ผมเข้าใจอยู่ผมว่ากะสิสิเป็นตามลูกพี่แหล้วครับคันได้มาอยู่นี่ไหม
กวาง อืม เออ
อืมเอาพอดีล่ะมื้อนี้เฮาก็สิประชุมพร้อมเอาเด็กน้อยมาฝากก็ดีใจนำ
เนาะ ทึ่งทึ่งทึ่งสิประชุมทึ่งสิมาประชุมทึ่งเอา
เอามาเอามาฝากเอามาฝากเอามา
แม่นจ้ะมื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อซ้อมมื้อนี้ซ้อมใหญ่มื้อนี้
เอา อีละอีละอีละเข้ามาเข้ามาเอาสวัสดีบอสกับสวัสดีซ้อทำไม
สวัสดีค่ะ
อ๋อน้องแมงละงามตัวนี้
แม่งอ๋อ
แมงละงามใส่แม่
โอ้ยบ่เคยเห็นจักเที่ย
ก็สิเป็นแมงป่อเป็นแมงละงำ
เออก็จะเป็นแมงปอกับเป็นแมงละงามก่อน
โอ้แม่นบอก
โอ้โอ้ยบัดนี้ชวดคางแล้ว
พ่อ
อีลา
ชวดคางแล้ว
อีลานะอีลานั่งลงนั่งลงลูก
นั่งนั่งลงนั่งลง
บ่มีให้เบิก
นั่งลงซอกกับบอดให้เพิ่น
ตอนนี้บอดบ่มีเงินให้เบิกล่วงหน้าเด้อเพราะว่าทำนบำรุงวงกำลัง
อ่า
อืม
สร้างกำแพงกำลังเฮ็ด
คือหูท่านวะ
อืม
เออสิมาเบิกไปทุ่มแม่ยาแม่ยิ่งบ่ได้เด้
เพราะว่าที่กูอยู่
เออ
เอาไปยัง
บอดบ่มีคือเก่าเด้เดี๋ยวนี้
เออ
แต่ตอนนี้นี่ไปหาซื้อรถซาเล้งมาแก่สุไปล่ำกระทึงยากอยู่ อีหลามาแต่บ้านใดก่อ
บัวมีบางบ่น้องคนน่ะ
มาแต่อัน บ้านหัวฝายค่ะ
หัวฝ่ายทางใดอำเภอใดจังหวัดใด
อยู่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
แค่นั้น
ป้าดอีหลาคือคักละติยังสิมาอยู่น้ำคณะแมวลา
คือดีแล้วค่ะมักเอ่อบอดเอ่อเวิร์ดกับยายพวงค่ะ
ซ้อซ้อซ้อ
เอาสอบพวง
ซ้อซ้อ
ซ้อ
ซ้อ
พวงเขาเป็นนั่นแล้วนี่แต่
เออเออในมันถือเล่น
เออ
ระดับผู้บริหารได้ลูกนั่งอยู่นี่
ค่ะ
บริหารยังครับ
อืม
บริหารร่างกายเจ้าของนี่แหละ กินยาเบาหวาน
บ่พี่บากับบ่พ่ออะไรอยู่น่ะ
บริหารหนีบริหาร บริหารหนีบริหารสินแต่ละมือ
โอ
บัก้น้อยๆนี่กระดอดน้ำดีดี
บ่พี่บากับบ่พ่อ
เป็นจะได้ละซ้อ โอ้กูขี้เดียดซ้อให้
เอา
ซ้อคือขี้โผใหญ่แท้คือว่าพาเราไปกินยาสตรีเบ
ความสามารถเดี๋ยว
คือ
ความ
ลโลเนี่ย
จังคนจะคือจังคน
ความสามารถมีอย่างแน่สิมาอยู่นำ
อย่ามาเด้อถอดไข่เองได้
โอ้ยบ่กันฮอด
โอ้ยบอดอะค่ะหนูสามารถเอ่อสั่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ค่ะ
บ่
ลำเพิ่นได้บ่
ได้บ่ได้บ่ได้ลองเพลงจังน้อยๆ
ลำเพลินแต่ว่าหนูสิบ่ได้ลำเพลินแบบปกติเด้อค่ะ
เอา
ลำเพิ่นทำน้อง
ลำเพิ่นแบบใดเอ้า
ทำน้องบุรีรัมย์
นี่แหละมองมักเอาบ่อยปกติ
อีละกาอีละกาบ่
เออ
ลำเพิ่นตีลังกาบ่
เพราะว่าอยู่นี่บ่มีคนปกติจะคน
เออ เออ
ยามวันศีลนี่เทิงยางเทิงแลน
ฟัง บอสเวอร์ต้องฟังแต่ว่ามาจากแคนดงอำเภออ่า
บุรีรัมย์
บุรีอ่าจังหวัดบุรีรัมย์
อำเภอบุรี
อ่า
โอ้ หมอลำช่วยตัวนี้
หมอลำสวยหมอลำขแม่
เอา มันเป็นไงก็ปวดอันนี้หลายบ่ก่อนจัน
เป็นหยังก่อว่าเดี๋ยวนี้มึงไงมึงเป็นหยังก่อ
<laughs> บอสบอสใจเย็นเย็น
ให้เกียรติซ่อนนี่เป็นหยังเขินจะ
ใจเย็นเย็นจิสิบ
ผลจนว่าอันเขินจนว่าเตะขวดเตะหยังไป
ใจเย็นเย็น สิไปหา
เขาจะคว้างกันเลยนะคืนหนึ่ง
เอ้ย
นี่แหละครับบอสเวอร์นี่แหละคือสิ่งที่บ่ปกติคือคนอื่น
สิ่งที่บอสต้องการคือความแปลกใหม่และความพัฒนาอย่างก้าวกระโดด
อืม
นี่
อืมวงของเขานี่มันมีการพัฒนาอยู่ตลอดเอา
เออ
ค่ะ
ว่าสู่สอฟัง
ว่าด้วย ลำเพิ่นแบบใดบ่คือลำเพิ่น
ลำเพลินสำเนียงเขมรค่ะ
เออ
อ๋อ
นี่แนวมัน
โอ้ไม่เคยได้ยินเลยว่ะ
อ่ะลองดู
พ่อใจไหล
เออบอด
พ่อใจไหล
ออยได้ใช้จากสัญญาไล่สารพันคงเจอลำพังจากกับพี่สถานีรวมเขามาสลาโอกาสหน้ามาพบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสัญญาก่อน
แค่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 โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเอาใบสัญญา
โอ้โห
โอ้ยว้า
สีเส้นเราบอกซ้ออนุมัติเราไปคือจังบอสแลนด์ปานนั้นแล้วซ้อ
วางเลย
โอ้ยกันเป็นว่าบอดกับสอดให้มันบ่ฟังกันเนาะ กูกำลังสิบอกว่าไปอยู่
บอแมน
โอ้ย
น้ำเอมซะกูแล้วสิว่ามันลองคือเอมไหม
เออบ่
ยังก็คอนเซเบตบา
โอ้
ว่าไอ้มันกับน้องปีกลา
มันเป็นสไตล์ของเขา
ลำดีๆเขาเขาเจ้าบอกว่าติดตามเนี่ยลำดี
นี่คือความแปลกใหม่ ผู้เออไม่ วงเฮานี่
ต้องมีอย่างแปลก
มันต้องมีเป็น แผลเป็นแต่ละจุดแต่ละจุดคนจะจำ
ความแปลกแหวกใหม่มันบอบอส
มองไหน
ๆอืม
แกมองไหน
บอสเวอร์
เบิ่งแต่พระเอกนางเอกแต่ละคนคือคนบ่สนเอา
กล่าวรับแล้วละแต่ว่ากล่าวขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของแพรวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
เป็นภาษาเป็นภาษา
ติดใจ ติดใจว่าหนึ่ง
อ่า
อ่อยได้ใจจะสัญญา เอาเป็นภาษาเขมร เอาเป็นภาษาเขมรเลย
อืม
ไปเทละทอนเทละทอน
เนาะ น้องเพิ่นอันเว้าคอมเมนต์แท้บ่ได้แต่ว่าคือถ้าเป็นอ่าสำเนียงทองแดงนี่ก็ได้
ๆค่ะ
สวย
เออเอาเอาแบบว่าลูกเคิง
เออ เออ
อ่าลูกครึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวติดตามอยู่ใน กลุ่ม
ค่ะ
อ่า
ให้น้องมาเบิ่งให้น้องแสดงความสามารถเต็มที่ในกลุ่ม
ได้
อ่าเอาแต่ว่าสอนเรารับไปแล้ว
ค่ะ
ให้ค่าตัวไรเป็นได้บัตร
ค่าโตกับเบิ่งความสามารถตอนเรียนตอนนี้อีกอย่างหนึ่งเขาก็เห็นเพื่อนเอ่อความสามารถสำนี้แต่ว่าอยู่บนเวทีนี่อีกอย่างหนึ่งนี่
เออ เนียน เออ
บางคนที่เนี่ยนั่งตลกบางคนนี่เฮ็ดเด็กคนหัวข้างล่าง
เนียน
บักขึ้นไปเทิงๆนี่
บ่ต้องไปเว้าอื่น
เออ
หัวหน้าเพชรบึงกุย
โอ้
โอ้ยอย่าไปพลาดพิงเพิ่น
บ่ได้พลาดมันเห็นแล้วเห็นแล้วบ่ได้พลาดเลย
บัดนี้เขาสิได้สิประเมินค่าตัวตอนนี้บ่ได้
เออ
อ่า
เอา
ต้องใส่ความสามารถบนเวทีให้เห็นก่อน
ก็เอาคือซอแล้วเอานั่นแหละเด้อเลี้ยงค่าตนค่าตัวก็ทักหาซอเพิ่นเลยเพราะว่า
จ่ายกูมือละสิบบาทวะ
อ่า
อันนี้เป็นผู้บริหาร
อื
ค่ะ
เออ
ม
แต่ถ้าขาตัวก็เมาลูกซีนนั่นแล้ว
โอ้ยจะมันดอดน้ำดีให้
แต่ว่าก่อนอื่นไหม ก่อนอื่น
ค่ะ
โอ้ย
มือมืออื่นทั้งมือเขาสิเรียนแม่นบ่
รถอะไรละ
เนียน
อ่าตอนเช้านี่แม่ยืมก่อนได้บ่
น่ะ
ยิ้มยังค่ะ
ยืมจากพันหนึ่งไปซื้อลูกชิ้นมาขาย อ่ะบ่ได้ติ
บอกไง
เดี๋ยว
อันนี้ก็สิยืมน้ำมันเติมใส่รถคือกัน
สอ สอบพวงกับบอสเวอร์นี่ต้องต้องให้ลูกน้องแหมบ่แม่นให้ยืมจากลูกน้องเด้
เสี่ยวยังมาให้มันบ่
เอาลูกน้องมาอยู่น้ำก็ต้องให้บอดคือกัน
เออเสี่ยวยังมาให้มันบ่มีแหม
เอาบ่ เอาบ่
เออ
ถ้าขายของกับลูกทุนทอดลูกชิ้นจนหน้าแดงหน้าดำเบิด
เออ มองซะง่ายๆซะ
อ่ะแล้วอีทอดลูกชิ้นดำปื้อปื้อวันนี้ไปท่าแป้งกูว่ามันนั่นอันกันกะทิราดเฉากล้วย
ขายก็บ่ได้บัด
จังไหนจังไหน
บ่ได้แต่แต่ก็เห็นอ่าพี่น้องอัน
นั่นเด้ มันออกยอดอยู่
บ่ว่า
บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิแก้ข่าวเดี๋ยวเรื่องเรื่องลูกชิ้นกับเรื่องน้ำเด้อ
เออ เอาน้องมาไหมนี่ขึ้นว่าน้องสิอยู่ได้อย่างเต็มร้อยยืนบ่อีหลา
เอา
เออ
เต็มร้อยค่ะ
ฝากน้องนี่ได้ซื้อแนะนำฝากเพิ่นเลย
ฝากด้วยนะคะเราแม่งฟอแมวลาลงลำเพลินด้วยค่ะ
นั่น
อ้
นี่
นั่น
า
นี่ละ
เอาแก่งในกลุ่มเฮาเลยมื้อนี้เอิ้นพระเอกนางเอกเข้าบ้านพักได้แล้วเพราะว่ามื้อนี้ซ้อมใหญ่
จังใดก็ขอฝากไว้ทางโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์อุบลราชธานีเด้อ
ไป
เอา
มันบ่แม่นสำนักงานไหมไปเกี่ยวหยังกับโรงพยาบาล
บ่ได้ มันไปรับยาน้ำกัน
เอาบ่
สิได้ไปสิได้ไปพร้อม
มันไกล
รับใส่สัน
กัน
จิตเวชขอนแก่นก็มี
จิตเวชขอนแก่นติ
ไปแมนเลย
เออ
เอามันบ่นั่นเขาบ่มีบัตรขอนบัตรอัน
ศรีมหาโพธิ์มีสองหม่องหนึ่งอุบลกับสองปราจีน
มองใด เอาเอาจิตเวชก็ได้เอา
เอาจิตเวชซะมันจะไกล
จิตเวชเสียหกร้อยเอาว่าเป็นหยังสิเสียให้เอาฝากไว้ได้เด้อจ้าคันบ่ประสาทก็มาอยู่นี่บ่ได้
หัวหน้าใจกว้าง
เออ
เออคันผู้ลางคนกับประสาทแน่ลอยแน่แต่ว่าซุ่มซุ่มบ่มีขา
อัน แล้วให้ถามอันบอดกับซ้อเนี่ยนางเอกที่จะมาฝากที่เราเป็นโรคเบาหวาน ที่ตัดขาอยู่โรงพยาบาลขอนแก่นเพิ่นสิมาบ่
อันคือสิมาบ่ได้ไรเพราะว่ามื้อมื้อเช้านี่ตัดอีกครั้งนึงแล้ว
โอ้ อืม
ว้าย
อัน
ตัดเบิดสองขาแล้วติ
เออ
ก็สิบ่ได้
แม
นั่งรถ่เข็นซะบ่ล่ะ
ได้ยินข่าวอยู่เด้อล่ะ
แค่แค่
อันแล้วพระพระเอกคนที่ขี่รถแหกโค้งขาหักนี่ล้อขาเทียมอยู่ติ
บ่
ล่ำบ่ได้บัดเนี่ย
ตอนตายแล้วกำลังเห็นเสาไฟฟ้าให้เพิ่นอยู่มันต่ำเสาไฟฟ้า
บ่ แม่งบัดเนี่ย
เออแต่ว่าก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังดอก
เออ แม่นบ่ตายกันล่ำบ่ได้หรอไหม
อืม
สี่งวดพี่แม่ปากไหม
อืมตาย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 
สีข้อนหู ก็เลยว่าจักสิไปเสริมให้จังไดอีหล่าบ่ต้องเสริมดังเด้อลูกเด้อเอาแมบๆจังซี่ล่ะเอาแต่แม่นผู้ใดสิว่าผู้ให้ผู้งาม
เออ
อืมอย่าไปงึด
มันคือไผมันคือไผ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แต่บ้านผู้พระเอกผู้เราตายรอดิ
มันบ่
เออชื่อว่าคงค่าบ้านเราอยู่ชุมแพ
โอ้
ไผก็ไผก็
เออแล้วเอาไปหาผัวเรา
อันบอดอันบอดเวอร์กับสอบวงบ่ต้องห่วงครับคณะ
คณะเฮาบ่ต้องห่วงเด้ออีหล่าผู้สนับสนุนนี่
แม่นครับ
เป็นจังได๋ซ้อ
บ่มี
ซ้อกับบอด
บ่บ่อันนี้ขนาดยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้มีการแสดงเด้อ่า
นี่คือน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เออ
นี่ขนาดบ่ทันได้แสดงได้ยังหัวเป็นบ้าเข้าปานนี้
ปันปันกับปันปันกะสร้าง
มันมีอยู่
น้ำจิ้มเด็ด
มีอยู่ไอ้สปอนเซอร์
อืม
เจ้าแรกสิเข้ามาอยู่
ผู้ใด
รอเขาปรึกษากันเนี่ย
เอาคือได้ยินข่าวว่าอั่น
ยาถ่ายพยาธิตาบักเกีย
อืมเอาอันให้ถามแหน่ เอฟ ซี ทักมาหลายหลาย
ก็บ่คอเลย
อันแมวล่าลุงลำเพิ่น
ว่าถ้าได้ตบให้อยู่ ยาตายพยาตาบักเกีย
นี่คนหมด
อืม
เอาเอาเล่นเล่นเล่นเอา
ความสมัย
แมวล่าลุงลำเพิ่นคือได้ยินข่าวว่าลงสุดลงหยังเฮ็ดใหม่เบิดสู่สิ่งสู่
แต่คือไม่
ว้ายลงหอดชุดลงหอดขน
อย่าง ตี้
มึงบ่แม่นขนธรรมดาเด้อเดี๋ยวนี้
อ
ผลหืยังครับ
ม
ขนเพชร หามึง
นั่น
จะมันหลอกว่า
นึกว่า นึก
บ่ให้ผู้ใดเห็น
นึกว่ามันคนของหนีน้ำซะดอก
เมื่อนี่ สร้างตัดสุดจากคุณเด้
จากไหนค่ะ
อันนั้นอิหยังก็ล่ะซาอุดิอาระเบียพุ่น
โอ
ซาอุดีอาระเบียปาดโท้
ป้า
อ่า
ปาดโท
นมาไก่ให้มาจากแผ่นดินเมืองทรายบ่ตัวนี้
สร้างตัดสูตรมาจากซาอุดิอาระเบียผู้ออกแบบที่ใส่หูปะ
ไผละครับ
อืม
กัวลาลัมเปอร์
เออบาดเนียนผู้สอนท่าเต้นนี่มาจากไมเคิลแจ็คสัน
อืม อยู่
ไมเคิล
ไมเคิลแจ็ค
อืม
แจ็คสัน
เออนั่นละ
อันนั้นมาของเขาบ่
อืม
แมน
อัน
คือเอามาสอน
เพิ่นอยู่จังหวัดอีหยังก่อที่ประเทศอีหยังก่อ
ฮะ
ประเทศอีหยังก่อที่เอ่อบอดว่าเพิ่นมาจากประเทศอีหยังก่อ
เออเพิ่นมาตั้งแต่ประเทศเนติ
โอเนติ
เฮติ
อืม
นรกกับพุ่มพิสัย
โอ้นรกกับพรหมพิสัย่
นี
ฮะ ฮะ
อย่าไปดู
อย่าไปเล่นของบอล
ขอไว้อะไรให้แก่มุกอีตองอูแต่ละมุก พระเอกเท่ากับผู้เก่าแหละผู้เดิมนั่นแหละพี่น้องขา
อืม
ครับ
เออ
ให้พี่น้องคิดเอามือสิมือเปิดวงค่อยสิเซอร์ไพรส์
เออแต่ว่าคือมีการยับยั้งใส่สวยกันที่ว่าผู้ใดสิเป็นพระเอกในฤดูกาลนี้
เออ เออ
เออ
พี่น้องยังสิบ่ฮู้
สนใจกูหน่อย
อืม
เอาให้ซ้อป้วงนี่ฝากการฝากงานกับคณะแมวล่า
ปุ๋ย
อุ้ยอย่าไปฝากใจอย่าไปฝาก
ลุงลำเพลินเฮา เป็นหยังล่ะ
ทีมงานเฮามันเป็นโรคเป็นไข้หลายบ่อยากรับงาน
เอาแม่นบ่
ค่ะ
เออ
ปุ๋ยรักเด็ก
โลกหยังล่ะ
ได้ปุ๋ยรักเด็ก
ดีไงก็ใส่มงกุฎไง
โอ้
ปุ๋ยรักเด็ก
เห็นแต่ปุ๋ยยูเรียเท่าไหร่
โอ้ยหยังล่ะ
ปุ๋ยมรกต
มันต้องถามสิแม่
เอาฝากด้วยพระเอกไงเป็นตาย่าน
เออ
มึงจะคว่ำบอกหยังบ่
เดี๋ยวคำว่าใส่มงกุฎบอกว่าอะไรดิ
เจ้ เอาสิบแปดมงกุฎแล้วบัด
ไม่ลิงหน่อย
โอ้ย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 
อะ คือคือว่าหัน
เอาล่ะจังฝากพี่น้องไปติดตามด้วยหาสิบเก้าบาทครับ
อย่าลืมด้วยค่ะคนเลี้ยงสร้างยายเวอร์สเตอร์รูดบอสเวอร์แล้วก็แม่นางตองอูแม่ยายเปียง
ครับ ครับ อ่า ไม่ใช่ปวง
วาง
ปวงปวง
ยายเป็นตาย่านนางเอกนางเอกยังเนี่ย
ไงเป็นตาย่าน
แมงปอ
แมงปอ
นางเอกแม่งปอเจ้าน้อยก็สิได้ถอดแว่น
อันเดียวเดียวให้
ที่ยืมไปซื้อข้าวสาร
ให้ไล่บุคลากรทีมงานพระเอกนางเอก ในแมวล่ารุ่งลำเพลินหมดทุกคนว่ามีกี่คนมีใครบ้าง
ซี
หืมซียังค่ะ
ไล่บ่เบิด
ซียัง
สีอะไรวะเบิร์ด
ซีไล่บ่เบิด
ซีซีไล่บ่เบิด
ที่ลูกๆมีอยู่สี่คนแต่ว่าอะไรบ่เบิดนะ
โอ
เออ้ เพราะว่าซุ่มนั้นหนีหนีไล่วันอยู่
เขาบอกเอิญเลี้ยงหนีอะไรบ้าน
เป็นหยัง
บอกมันสุภาพก็นั่น
เป็นหยัง
อิตาลี
เออ
อิตาลี
ของเฮาบ่ได้จำกัดว่าสิลำทำนองลำเพิ่นอย่างเดียวเด้
ครับ
คือลำเพิ่นนี่เป็นหลักอยู่แต่ว่าคือลำทำนองทั่วไปใช่อีกต่างหาก เออ ที่สำคัญก็คือ ต้นฉบับเขามาเอง
เนี่ย
อ่า มหกรรมลำเพลิน
นี่
ผู้ใดเป็นเจ้าของเพลง
อืม
วรชัยกับเข็มกมลชัย
อ้าแต่ว่าเข็มมันใช่บ่ได้มันอยู่นี่
นี่ แต่ว่าเขามีวรชัย
โอ้เพิ่น เพิ่นแยกวงมันบ่เพิ่นแยกกัน
เพิ่นแยกวง
มันไป
มันบ่
เพิ่นอยู่หอดอดอ
อยู่อันว่า
โอ้
เออเพิ่นอยู่
แต่เขาก็มีวรชัยอยู่
เออ
แง่ครับ
หกดึกๆเพิ่นอยู่
อืมหกดึก
อืม
ห้าแดกดาเออของแม่ยายไล่บาทนี่มาเทียบกันเลย
ๆหาได้ได้ โอ้ อ่า
ระหว่างวรชัยกับเข็มกับมนชัย
อ่า
ไผเป็นไผรับรองว่างานนี้มีเลียดดังแตก
อืม
เนี่ย
เขาตีกันเตี่ย
แม่นซุ่มทั้งไต
บ่เล่น
โอ้ยเอาละพี่น้องจะไปเบิ่งเด้อ
เออ
จ้า
สิบเก้าบาท
ค่ะ
เจ้าของเพลงภาษาหักกันอยู่นี่
นะครับ นี่
อืม
แต่ว่าหังม้วนมวนเพลงมัน
เพลงมวนโพด
อืม
อืม
เพลง
เออเพลงมวน
แต่ว่าหน้าตาเจ้าของเพลง
เป็นหยังล่ะ
สำคัญแล้วก็บังอือตกรถ
ให้กำลังใจมันแน่
โอ้คนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้คือว่าล่ะเนาะ
โอ้ยอย่าไปว่า อย่าไปว่าคือบือตกโลด
อืม
คือหยัง
มันคือ
หยังล่ะ
หมักละมุดแหม่หมักละเอ้ยหมักมังคุดรถเหยียบแหม่
เนี่ย โอ้
เออกูบ่ได้ว่าเด้อครับ
อัน สีมันจังคือ
กูบ่ได้ว่าเด้อหามันดังมากกูสิขอมันกินยาก
เอาเอาฝากงานฝากงานมืออื่นก็เป็นมือเปิดแล้วเนาะ
ฝากการฝากงานเด้อพี่น้องเด้ออยากจ้างมือใดก็จ้างมือนั่นล่ะเพราะว่าทีมงานเฮาเปิดวงกับปิดวงมือเดียวกัน
อืม
เออ จังใดกะพี่น้องคอยบ่ต้องเชียร์บ่ต้อง
ห่วย
นี่จะรวยเนาะ
สนับสนุนก็ได้จ้าเพราะ
จ้า
สำหรับเจ้าภาพผู้ที่ติดต่อเข้ามาว่าจ้างนี่ทางเฮานี่ว่างตลอด
ว่าคือ ว่างตลอด
จ้าเบอร์โทรค่ะติดเอาเบอร์โทรเนี่ย
แต่ว่าส่วนมากหลังจากที่ว่าสิโพสต์ไปนี้แล้วก็
จ้า
เริ่มมีเจ้าภาพทักมาแล้วเมื่อวานนี่ก็เมื่อเช้านี่ก็ทักมา
จ้า โอ้เบอร์ที่ติดอยู่ข้างเสาไฟฟ้าบ่ค่ะ
อันเป็นงานเดียวกันบ่ที่ว่ากับโทรมาจ้างสอบปวง
สลองสวมไม่ใช่ไหมอุ้มไต
บ่แม่น บ่แม่นอันนั้นคนละงานแล้ว
โอ้ย
นี่
ดีใจได้บ่
เออสลองสวมไม่ใช่ไหมพระจ้างสิบหกร้อย
โอ้อัน
เออ
หมาไม่ใช่หลาออกลูก
อุ้ยอันนี้บอสยังบ่รู้วันยังบ่รู้เพิ่นสิให้ลำเหยียบวิญญาณมันเด้งานนี่
โอ้ย
เดี๋ยว
หมาออกลูกไปเอิ้นวิญญาณ
อัน
เพิ่นแจกเขาหาแม่มันแม่มันตาย
อัน อันอันผู้ ผู้บริหารสองท่านครับอันพอดีรับรับคนมาใหม่นี่คือบ่ท่านได้แสดงคือหัวแปรตายแล้วแม่น
อ๋อ จ้า
บ่บ่อันนี้ หัวตัวมันเป็นบ้าเนาะ
นอบ่
อือ
คันว่าเกินก็กินมัน
เออมือแต่บ่ใหญ่ขวดขี้ทะเลเจ้าของนี่เป็นหยังมันเขิน
เออ โอ้ย
โอ้ย มันบ่ทันได้ฮอดมันบ่ทันได้ฮอดฤดูผสมพันธุ์
ว้ายที่เมา
เออ
ที่เมาเรียนมีผู้สาวก็อยู่ละ
ว่า
ใส่มาหยังแว่นตามึงเข้าใจว่ามึงเป็นหยัง
เออ ใส่หมาทำเหรอ
โอ้บอดได้นี่ให้เกียรติบอดแน่
ไม่บอดก็บอดเถอะ
ไปละเข้ารถตู้เข้าห้องเย็นเลยมา
ว่า
เปิดเปิดเปิดเข้าห้อง
เอาขอบคุณหลายๆพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจังไปเบิ้งได้พี่น้องไปซื้อ
เย็นเปิดห้องเย็น เปิดห้องเย็น
ตู้เย็นอันนี้บอสก็ซื้อไม่ได้นี่บอสซื้อไม่ได้นี่
ร้อยอ่า บาทห้าสิบเก้าบาท
จ้า
ผ่อนเดือนละพันเนี่ย
อ่ะโอเคครับพี่น้องค่ะสำหรับ
โอเคครับผมฮะมื้อนี้น้องต่อเป็นไงบ้างดีใจเนาะได้เข้าทีมแมวล่าลุงลำเพลิน
อ่าบอส บอสเวอร์กับยายปวง เออมื้อนี้ก็
ใน
ประชุมทีมงานมื้ออื่นจะเปิดวงสำหรับคลิปนี้สำหรับ
พี่ก็มาขายเหมือนกันนะ
ตอนนี้
ตอนนี้ก็
หลังจากคลิปนี้ไปแล้วบ่รู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น
อืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แมน
ตอนนี้แผ่นดินสะเทือนเป็นเลื่อนลั่นเป็นไฟแน่นอน
ค่ะ
บ๊ายบายครับพี่น้อง
พอกันไหมค่ะคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
อ่า